มาดูไฟต์ฝรั่งอัปยศปล้นชัยชนะจากสามกอเกียรติมนเทพครับคุณผู้ชมครับมาดูว่าไฟต์นี้มันเกิดอะไรขึ้นครับนี่ครับเปิดตัวมาก่อนเลยครับนี่คือสามกอเกียรติมนเทพครับโดยที่มาเจอกับทางของนักชกนะครับจากประเทศฝรั่งเศสครับนั่นก็คือท่านของวิลเฟรดมอนแทกเน่ครับผม ทั้งคู่ครับเจอกันนะครับเมื่อวันที่2ครับเดือนมีนาคมครับปี 2006 นะครับ ปี 2006 ก็คือปี 2549 ครับ นะครับที่รายการฝรั่งเศสปะทะประเทศไทยครับ France vs Thailand ครับผม ที่ฝรั่งเศสครับนี้ครับเปิดตัวครับนี่คือวิลเฟรดครับ เขาผู้นี้ครับ เอาละครับทางด้านของสามกอเกียรติมนเทพครับดีกรีแชมป์ลุมพินีนะครับถึง3สมัยใน3รุ่นน้ำหนักครับ เคยไปได้แชมป์ของมวยสากลด้วยนะครับ เคยได้แชมป์ของรายการ All Japanese Kickboxing ครับ เคยได้แชมป์ของมวยรอบโตโยต้ามาราธอนครับ แล้วก็แชมป์ของสภามวยไทยโลกครับแหน่ร่างยักษ์ร่างล่ำมาเลยทีเดียวครับทางด้านของวิลเฟรดผู้นี้ นักชกฝรั่งเศสครับ สามกอเกียรติมนเทพครับหรือว่าท่านสมศักดิ์นวลสายครับชาวจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เคยใช้ชื่อว่าสามกอชรัชตะสุภักดิ์ด้วยนะครับฉายาไอ้ขังข่าวครับผมจังหวะนี้ แล้วครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่องโค้ชเชทีวีครับอย่าโมแต่แลริงเกิลเพลินนะครับอย่าโมแต่แลริงเกิลเพลินนะครับผมจังหวะนี้ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับดีครับ วิลเฟรดครับ มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นครับคุณผู้ชมครับ มาดูว่าไฟต์นี้มันเกิดอะไรกันขึ้นนะครับ แม่นี่สาวฝรั่งเศสเมื่อก่อนเลยครับ ทางด้านของ ริงเกิลฝรั่งเศสครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่องโค้ชเชทีวีครับในช่องทางของ YouTube อย่าลืมกด Subscribe ครับ Subscribe แล้วก็ใส่ต้มยำครับ รอยแรงอย่างแน่นอนครับในช่องทางของ Facebook อย่าลืมกด Follow กดติดตามครับผมจังหวะนี้ เอาละครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่องโค้ชเชทีวีครับ นะครับ ช่องทาง Facebook อย่าลืมกด ติดตามครับในช่องทาง YouTube Subscribe ครับ Subscribe ใส่หอมแดงกันนี่ใส่ ankle นะครับแล้วมีการมาใส่บนเวทีครับเพื่อให้มั่นใจว่าไม่ได้ใส่อุปกรณ์อะไรเสริมเข้าไปนะครับ เนี่ยเพื่อความโปร่งใสบริสุทธิ์ยุติธรรมครับ ชกกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ ก็คือกติกาที่ เรียกว่าตัดศอกของเราออกไปนั่นเองนะครับ แม่กลัวศอกเรานะครับ จังหวะนี้นี่ครับ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับจังหวะนี้อย่าลืมกด Subscribe ครับ มาแล้วว่าไฟต์นี้มันเกิดอะไรขึ้นมาดูว่าไฟต์นี้เกิดอะไรขึ้นแหมหน้าก็ยังจะไม่มองฮะหน้าก็ยังไม่แลเลยครับ จังหวะนี้อ่ะกรรมการบอกเข้าทีน้องบาวเออร์เข้าที เข้าที่นะครับ ครับดูฟันยางครับฟันยางครับเรียบร้อยฟันยางพอไหมพอไหมเวลาพอไหมพอไหม พร้อมก็ชกเลยนะชกเลยครับกติกาโอ้ชก2 นาทีเองครับแข้งซ้ายหัวไปครับทางด้านของ สามกอครับ จังหวะนี้ วิลเฟรดขยับเดินเข้าหาครับขยับเดินเข้าหาครับร่างครับชัดขาเข้าหวานร่าง1 2 3แหม1 2 3ครับชัดขวานี่แหมไม่โดนครับเจอแข้งซ้ายสามกอหัวไป1ผางครับสามกอครับแข้งซ้ายผ่านตลอดไฟเลี้ยวไม่ต้องเปิดครับแข้งขวามาครับทางของวิลเฟรด แข้งขวาสาธิตลำตัวครับวิลเฟรดครับถีบซ้ายครับวิลเฟรดจังหวะนี้ อย่าเหลาๆแล้วกันครับเหลาๆเดี๋ยวล้มยาวครับแข้งขวามาครับท่านของวิลเฟรดครับแข้งซ้ายจากสามกอครับซ้ายสามกอหัวไป1ผางครับแหมวิลเฟรดนี่ดูตัวหนาตัวใหญ่กว่าครับ ดูท่าทางแล้วนี่เราน่าจะต่อน้ำหนักให้อีกแล้วครับ จังหวะนี้ แข้งซ้ายสันมาครับ ซ้ายสาดคืนครับจากสามกอครับหัวไป1ผางครับมัดซ้ายตรงผางเข้าให้ครับ วิลเฟรดใครเดินเข้าหาเข้ามาแค่แค่ครับมาแค่แค่น้องเบาเฮ้อแค่แค่เลยจะได้เซยโดนนะฮะแค่แค่เลยจะได้เสยโดนครับ จังหวะนี้เก็บเข้ามาครับแข้งขวาจากวิลเฟรดซ้ายสามกอหลบได้ก็เอาเจอจังหวะเวียงแขนนะครับ จังหวะเวียงแขนเป็น spinning back fist นะครับเจอกับยักษ์หงายผายหลังเลยครับ ยักษ์หงายผายหลังลงไปนอนหงายแลวันครับ จะลุกขึ้นมาครับ ลุกขึ้นไหวอยู่ครับ นับ8ครับ อ้าวแล้วก็ไม่ไหวครับสุดเลยครับลงไปนั่งตั้งคุ้มอยู่บนพื้นครับกรรมการโบกมือ bye bye ครับ โอ้โห แยกย้ายสลายตัวครับจังหวะนี้ครับ นี่ครับ มาดูครับ จังหวะนี้ครับเรานึกว่าเราชนะแล้วครับ แต่มันเกิดอะไรขึ้นครับนี่จังหวะนี้ปุ๊บแล้วเราเหวี่ยงทั้งแขนครับดูครับ เราเหวี่ยงทั้งแขนนะครับ ดูนะฮะดูแล้วจำจังหวะนี้ไว้ครับเราเหวี่ยงทั้งแขนนะครับดูครับ แข้งซ้ายครับแล้วเราเหวี่ยงไปทั้งแขนครับ โดนท่อนแขนนะครับ โดนท่อนแขนนะครับคุณผู้ชมครับดงไปนอนหงายแลวันเลยครับดูครับแข้งซ้ายครับ แล้วเหวี่ยงไปทั้งแขนครับ spinning back fist นะฮะ ท่าที่ kickboxing ไปใช้ครับแล้ว ทางกรรมการของเขาไม่พอใจครับหาว่าเราผิดกติกาใช้ศอกครับ แล้วท่านสามกอนี่ออก action ว่าท่านใช้แขนเหวี่ยงทั้งแขนครับดูครับ นี่บอกว่าห้ามใช้ศอกแต่เราบอกว่าเราไม่ได้ใช้ศอกครับ เราไม่ได้ใช้ elbow นะฮะ เราเหวี่ยงทั้งแขนครับภาพช้าก็มีอยู่ครับ โอ้ แล้วคืนออมไม่เป็นไรน้องบ่าวเฮ้อนะกติกาแบบนี้นะ นี่ครับ เราแสดงท่าดีใจแล้วนะครับ ไม่มั่นใจว่าตอนนั้นนี่เทคโนโลยีที่ฉายภาพช้าในสนามน่าจะยังไม่มีครับ คือมันมีภาพช้าข้างนอกครับไลฟ์สดแต่ในสนามน่าจะไม่มีภาพช้าให้ดูครับ โอ้ แล้วกันเลยครับกลายเป็นทางนั้นตัดสินว่าทางนั้นของเราแพ้ฟาวครับ ทั้งที่เราไม่ได้ใช้ศอกครับ แล้วท่านสามกอท่านออก action อย่างชัดเจนว่าท่านเหวี่ยงทั้งแขนนะครับ นี่ครับ เป็นไฟโดนปล้นชัยชนะครับอัปยศครับดูขนาดผู้ชมยังนั่งกุมหน้าครับ นี่แกบอกแกเหวี่ยงทั้งแขนครับแล้วนี่เสียงปรบมือครับ เสียงปรบมือจากผู้ชมในสนามผู้ชมก็เห็นชัดเจนว่าเหวี่ยงทั้งแขนครับไม่ได้ใช้ศอกครับเหวี่ยงทั้งแขนครับ นี่ท่านน่าจะเป็นหนึ่งในต้นแบบของ spinning back fist นะครับสามกอใช้นะฮะใช้มาตั้งแต่ปี 2549 ครับแล้วดูครับ ทางนั้นของวิลเฟรดคือโดนโหนะครับ ขนาดเจ้าถิ่นเขายังไม่พอใจเลยครับคุณผู้ชมครับ ดูอีกครั้งครับนี่ครับ นี่เหวี่ยงทั้งแขนนะครับ โดนทั้งแขนแต่มาตัดสินว่าเราใช้ศอกครับแล้วดูครับหน้าเซ็งครับ เป็นชัยชนะที่น่าภาคภูมิใจหรือเปล่าครับ ขนาดผู้ชมในสนามยังยกเครดิตให้ท่านนั้นของท่านสามกอครับ แล้วมาสัมภาษณ์ครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่า เราไปดูกันอีกครั้งครับคุณผู้ชมครับ จังหวะนี้ครับแข้งขวาสูงครับ น่าจะเป็นเด็กปั้นฝรั่งเศสฮะเด็กปั้นครับแหม นี่ครับแข้งซ้ายครับพูดไปหนึ่งภาคจังหวะนี้มัดซ้ายตรงครับ ไม่รู้ที่ชนะเดี๋ยวดูกันมาดูกันชัดๆอีกทีครับจังหวะนี้ เดินเข้าห้าครับด้านของวิเฟรด สามกอครับนี่บังแข้งไว้ดีครับแล้วดูจังหวะนี้ครับแข้งซ้ายแล้วนี่ครับ เวียงครับคือเวียงไปทางแข้งครับแล้วมันภาพช้าก็เห็นว่าชัดเจนว่าโดนท่อนแข้งครับ ไม่ใช่ได้ใช้ซอกแต่ว่ากรรมการ referee ผู้ตัดสินคนนี้ครับบ่าวคนนี้บ่าวเสื้อขาวครับบอกว่าใช้ซอกครับ นี่ครับแล้วลุกขึ้นมาครับหงายแล้ววันแล้วลุกขึ้นมาครับนับ8ครับ แล้วมองไปที่ด้านล่างครับนี่แล้วโบกมือ bye bye ครับแล้วเนี่ยปรึกษากับข้างล่างครับ นี่ครับ นี่ครับผู้ชมยังสะใจเลยครับ แล้วก็มา พลิกคำตัดสินว่าเราใช้ศอกทั้งที่ไม่ได้ใช้ครับ นี่ครับนี่ครับเหวี่ยงไปทั้งแขนครับ เหวี่ยงไปทั้งแขนครับมันเป็น spinning back fist นะครับ ดูอีกครั้งครับดูอีกครั้งครับเลยครับจะเหวี่ยงไปทั้งแขนครับพ่างเข้าไป นะครับลงไปง่ายแล้ววันเหวี่ยงทั้งแขนครับ มันเป็นท้านี่เป็นท้าเทคิกบ็อกซิ่งเอาไปใช้กันนะครับเหวี่ยงทั้งแขนครับ สามกอนี่ชายมาตั้งแต่ปี2549ครับ นี่แกบอกแกเหวี่ยงทั้งแขนนะครับ แล้วไม่พอใจครับแล้วไม่ใช่แค่แกก็คือผู้ชมก็ไม่โอเคด้วยนะครับนี่แล้ว referee ก็คือมาย้ำที่ศอกครับบอกว่าใช้ศอกแต่เราบอกเราไม่ได้ใช้ครับ แล้วณตอนนั้นก็คือเทคโนโลยีในการฉายภาพในเวทีอ่ะมันยังไม่มีเห็นไหมฮะ ไม่มีครับแต่ออกอากาศมี นี่ครับผู้ชมปรบมือเลยครับเห็นไหมครับ ผู้ชมยังเชียร์สามกอครับ แล้วดูครับหน้าแกเสียเลยครับ น่าจะเป็นชัยชนะที่ภาคภูมิใจครับนะ แม่ มันก็เห็นชัดเจนมันเหวี่ยงทั้งแขนนะครับไม่ได้ใช้ศอกครับ โอ้โดนปล้นชัยชนะครับจังหวะนี้ หลังจากนี้เขาทั้งคู่ได้เจอกันอีกครั้งนะครับ ได้เจอกันอีกครั้งนะครับ ผมพยายามหาไฟต์นั้นอยู่ครับ นี่ครับก็ยกมือให้ครับ ผู้ชมโห่ก่อนครับ บูเลยครับ ไม่พอใจคำตัดสินครับ นี่ครับ แล้วสามกอเนี่ยบอกว่าแกเหวี่ยงทั้งแขนครับ แล้วก็เรียกเสียงเชียร์ครับ ดูผู้ชมปรบมือให้ครับ ผู้ชมยังรู้เลยครับกรรมการครับ ผู้ชมยังรู้ครับกรรมการ เฮ้อ ผู้ชมยังรู้เลย แม่จังหวะนี้ แล้วดูครับ ดูทำหน้าครับนะ ก็น่าอยู่ครับนะ ภูมิใจกับชัยชนะนะครับ แหมทุกวิธีการครับ โอ้โห นี่ครับเหวี่ยงทั้งแขนครับ ชัดเจนครับ เหวี่ยงทั้งท้องแขนนะครับ แล้วดูทำปากแบะ อะไรทำปากแบะโน่ แหมโทษไปเองสงสัยเด็กปั้นครับ สงสัยเป็นเด็กปั้นนะแล้วพิธีกรน้องบ้าว่าพรื้มน้องบ้ารู้สึกพันพรื้มมั่งกับชัยชนะในวันนี้ โอ้ ผมรู้สึกว่าผมสุดยอดมากครับนะ ผมได้ชัยชนะโดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ผมโดนทับไปจนผมสู้ไม่ไหวครับ แต่ผมก็ยังชนะครับอย่างวันนี้ครับ สุดยอดครับ สุดยอดแมงแป้ครับ <laughs> หยอกครับหยอก โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับคุณผู้ชมครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับเดี๋ยวผมอยากจะดูช็อตนี้ช็อตที่ลงไปแล้วว่าพรือครับ ดูบ่าวนี้ชนะได้เพื่อไม่น่าชนะ พี่ชายแค่นั้น เออ